ส่วนศรนารายณ์หนึ่งมาอยู่ร่องน้ำน้ำเงินนะครับ
นี่ว่าฝีพายซ้อมนานแล้วนะ กองเชียร์ซ้อมนานกว่าอีก
ฝีพายประมาณ 10 20 ก็พายพร้อมกัน
อ่า
กองเชียร์ 20-30 คนก็ต้องเต้นให้พร้อมกัน
นิ่งไว้ก่อนนะครับ นิ่งไว้ก่อนนะครับ
นะครับ
ก็สู้กันหมดอะค่ะนี่คือปีหนึ่งมีครั้งเดียวเอาให้เต็มที่
ใช่ครับ แน่นอนนะครับว่าพรปู่ภูบ่อบิดมาจากภูบ่อบิดนะครับส่วนศรนารายณ์หนึ่งนะครับมาจากหนองผักก้ามครับนี่ครับชนะไปแล้ว1เที่ยวครับสำหรับศรนารายณ์หนึ่งครับ
เครื่องดนตรีขนกันมาเองด้วยค่ะ <laughs> โอ้น่ารักจริง
ครับผม สนุกสนามนี้เชียร์สนุกครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าสนามอยู่ในเมืองเลย ดูกันง่ายๆที่นั่งเป็นอัศจรรย์เลยครับ
ๆปีหน้าเราอาจจะได้เห็นหม้อไหกะละมัง
ลงพายครับลงพาย
ครับ
ชามมาเป็นเครื่องดนตรี <laughs> นะคะน่ารักมากเป็นเสน่ห์ของคนจังหวัดเลยค่ะ
ศรนารายณ์นิ่งไว้นะครับ พอปูโคบิดขึ้นมาอีกครับ
แล้วก็จังหวัดเลยเนี่ยที่เคยไปมาส้มตำอร่อย
ปูบิดขึ้นมาอีกครับ
ครับ
พอครับพอครับนิ่งไว้ก่อนนะครับ
นะคะส้มตำอร่อยมากอ่ะตอนนี้ลงพายแล้วค่ะ
นิ่งไว้ก่อนนะครับ พอครับพอครับไม่ไหลนะครับภูบิดไม่ไหลนะครับ นิ่งไว้ก่อนนะครับไม่ไหลนะครับ ภูบิดถอยนะครับ ภูบิดถอยอีกครับ
นี่ครับเป็นจุดปล่อยเรือนะครับ
พรปูภูบิดถอยอีกนะครับ ศรนารายณ์นิ่งไว้ก่อนนะครับ ถอยครับพอครับพอ นิ่งไว้นะครับนิ่งนะครับ
เราก็ลุ้นไปกับทั้งสองทีมนะคะ
พร้อมลงพายนะครับ
ออกมาเล
ไม่รอไม่หนีไม่ชักไม่ช้าไม่เยินไม่เยอะจนเกินไปครับเพราะได้เวลาเขาบอกว่าสัญญาณถ่ายทอดทางไทยพีบีเอสออกมาก็ปล่อยกันมาปล่อยกันมาหน้าตั้งอกตุ้มอกตุ้มมารุมมาตุ้มแล้วไปสอนหน้าลายหนึ่งสอนหน้าลายหนึ่งสุภชัยก็ชักอยู่ร่องน้ำร่องน้ำก็พยายามจะพายพยายามจะพายเบียดขึ้นมาพยายามพายเบียดขึ้นมาพรปูภูบอบินพรปูภูบอบินได้ที่ไล่ที่ไล่ที่พยายามจะหนีตาคอยตาอัดตาคอยตาฟัดกระเจิดกระเจิด
ย กระเจิดกระเจิงกระเจียวกระเจ้าครับล่องน้ำแดงเหนือดีมีคำนำหน้าว่าพรบอกว่าภูบอบินบอกว่าจะพายแหลงจะแสงมาดูที่ว่าล่องน้ำมันเรือดีมีคำนำหน้าว่าสอนนั่นลายหนึ่งว่าสุภชัยเครื่องตั้งก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้พยายามเปิดไปพายพยายามเปิดไปท้ายหัวเรือเสมอกันอยู่หรือไม่
ว่าแล้วคู่นี้จะเกิดปัญหาอะไรอีกหรือไม่เนื่องจากในน้ำศรนารายณ์เที่ยวแรกพาทาเสียทีไปเอาลุยสอทออุสอทออุสอทออุการนายกถูกบัตรฉีกเข้าไปอัดฉีกเข้าไปด้วยขอนปูผูบอบิดขอนปูผูบอบิดจะหมดไม่หมดผูบอบิดจะไม่หมดสอทอเบียร์สอทอเบียร์ไล่เบียดขึ้นมาไล่เบียดขึ้นมาเอาแล้ว เอาแล้ว
ครับมาดูคู่นี้เอ้าไปไง
โอ้เรียบร้อยนะครับกองเชียร์แน่นจริงๆครับสำหรับศรนารายณ์นะครับแล้วก็ชนะไปอีกหนึ่งเที่ยวนะครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับ
ตัดสินเลย
ศรนารายณ์จะหาจากหนองผักกาม
ครับ
ชนะไปทั้งสองเที่ยวค่ะ
คือดูแล้วเนี่ยเหมือนศรนารายณ์เนี่ยเขาเร่งมาช่วงแรกนะแล้วก็พอ เจอจุดโค้งหนักๆเนี่ยเขาผ่อนไปนิดนึงแล้วพอหลุดโค้งมาเขาใส่เต็มที่เลยครับเริ่มขาดตรงนั้นนะครับก็
ค่ะ
หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมระยะปล่อยเรือไม่เท่ากันนะครับเนื่องจากสนามนี้เป็นสนามวิถีโค้งนะครับก็จะมีโค้งในโค้งนอกแน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดเราปล่อยด้วยตำแหน่งที่เท่ากันเนี่ยโค้งในจะต้องได้เปรียบกว่าเหมือนสนามวิ่งเลยแหละครับเวลาเราวิ่ง8คนอะไรอย่างเงี้ยก็จะไล่ระดับไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นโค้งนอกนะครับระยะที่ปล่อยก็จะต้องนำเกาะนำนิดนึงนะครับนี่เป็นเหตุผลนะ
อืม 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 จริงๆก็ประมาณ หนึ่งลำเรือ
ใช่ครับแต่ว่าก็ด้วยระยะที่นับมาแล้วอ่ะ ก็จะเท่าๆกันเนี่ยแหละครับผมแล้วเราก็มีเที่ยวกลับสายน้ำให้อยู่แล้วครับผม
จริงๆพอเที่ยวกับสายน้ำเนี่ยมั่นใจได้ว่าทุกอย่างก็คือมีความยุติธรรม
ใช่ครับ
นะคะเพราะว่าเที่ยวกับสายน้ำ <laughs> น้ำเองไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนะคะ
ใช่